สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้อัดมาพร้อมกับเมนูผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ครับนะใส่หมูหมักเลยครับ หมูนี่เป็นหมูหมักเลย ฝีมือคุณแม่บ้านเช่นเคยครับ พอดีคะน้าไม่มีนะครับ ก็จะใส่เป็นกะหล่ำแทนครับ ให้ความหวานนะครับ จะอร่อยไปอีกแบบครับมาแต่เรามาเริ่มทานกันเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ผัดเสร็จใหม่แล้วร้อนเลยครับ น่ากินมากๆอู้นี่ครับ ตอนผัดเนี่ยครับ ก็จะปรุงพริกนะครับ ใส่พริกลงมาเลยนะครับ นะแล้วก็จะมีแครอทด้วยครับนะน่ากินนะฮะ อาจจะลองชิมกันเลยนะครับ โอ้ยร้อนๆนะร้อนๆโอ้ยควันควัน <laughs> ควันกำลังขึ้นเลยฮะ นี่ครับ ลองชิมดูก่อนนะ อืม อร่อย เส้นเหนียวนุ่ม อืม หมูหมักนี่เหมือนละลายในปากเลยครับ อร่อยจริงๆเนี่ยคำใหญ่ๆไปเลยครับ โอ้โห ไม่ต้องปรุงเพิ่มครับ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเมนูนี้ พอดีนะฮะ <laughs> อืม พอใส่กระหล่ำลงไปครับ กระหล่ำจะให้ความหวาน อืมอร่อยไปอีกแบบครับ ใส่คะน้านี่ก็จะให้ความกรอบนะฮะ นี่ครับลองกิน กระหล่ำดูนะฮะ อืม หวานเจี๊ยบครับ เผ็ดกำลังพอดีครับไม่เผ็ดมาก กำลังพอดี อืม หมูนุ่มมากอ่ะ นี่ครับหมูหมักแบบ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้ครับเพื่อนๆนุ่มฮะนุ่มเด้งเลยครับ อืมแทบไม่ต้องเคี้ยว <laughs> ละลายในปาก แซ่บไปเลยครับเมนูนี้ อืม พูดได้เลยว่าแซ่บ หอมอร่อยครับ อืม ปกตินะครับอาจจะเป็นคนที่ชอบทานผัดซีอิ๊วเนี่ยเป็นเส้นใหญ่นะครับ เส้นหมี่นี่ไม่ไม่ค่อยชอบนะครับแต่วันนี้ต้องยอมรับเลยครับผัดซีอิ๊วเส้นหมี่นี่อร่อยมากเลยครับ ใช้ได้เลยนะ อาจจะทำให้เปลี่ยนแนวความคิดเลยนะ จะมีความแบบอร่อยของของเส้นหมี่นะฮะ เส้นใหญ่ก็จะให้ความนุ่มเนาะเส้นหมี่นี่ก็จะให้ความแบบ อ่า เหนียวนุ่มนะครับอร่อยนะฮะ เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับอร่อยมากๆเลยครับกับเมนูผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้อัดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ